โอ้โห ฝูงคนเยอะมาก ทุกคนบ้าไปแล้ว พระเจ้าทำไงดีอะโอเค เก็บตั๋วก่อน เข้าไปได้แล้ว เข้าไปได้ทุกคน โอ้สุดยอดเลยในที่สุดก็ได้ดูหนังและกินของอร่อยๆสักที ฉันชอบช็อกโกแลตบาร์แล้วก็แฟนต้ามากๆ อร่อยจุง อืม สุดยอด ดูสิ ฝนตกเป็นสกิทเทิลส์ เยลลี่สุดโปรดของฉัน ช็อกโกแลตแสนอร่อยแล้วก็นุ่มจุงฟินสุดๆเลย love มาก เจน เทสกิทเทิลส์ให้หน่อยสิ ขอบคุณ ไหน อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ ทุกคนลุกขึ้นเลยนะ เก็บข้าวของเราไปจากที่นี่ซะ เร็วเข้า ให้ตาย ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำแบบนี้ได้ด้วย เราแค่อยากดูหนัง ห่วยแตกไปกันเถอะ นี่มันแย่ที่สุด ฉันไม่อยากเห็นพวกเธอที่นี่อีก จะไม่มีใครเข้าโรงหนังพร้อมเครื่องดื่มและขนมอีกต่อไป ฉันพร้อมแล้ว งั้นก็เข้าไปได้ครับ เฮ้ย สวัสดีค่ะ ฉันมีขนมนิดหน่อยอะ เออหยุด เธอทำแบบนั้นไม่ได้ เห็นสัญลักษณ์นี่ไหม เอาขนมวางไว้ตรงนี้ ชิ้นนี้ด้วย แล้วก็ชิ้นนี้ ไม่นะ ขอร้อง อย่าทำ ชิ้นนี้ก็ต้องยึดไว้ และชิ้นนี้ ชิ้นนี้ด้วย ไหน มีขนมเยอะมากเลย ต้องยึดไว้ให้หมด โอ้ย เหนื่อยจัง เอาล่ะ ชิ้นนี้ฉันเก็บไว้เอง เข้าไปได้แล้ว ขอบคุณ สวัสดีค่ะ ใช่ ฉันมากับเพื่อน เออ พระเจ้า เข้าไปเร็วๆเลย เข้าไปเข้าไป ขอบคุณมาก โอ้ย น่ากลัว ฮะของอร่อยเพียบเลย เอาล่ะ เข้าไปได้แล้ว เร็วๆเข้า ขอให้ดูให้สนุก ขอบคุณ โอ้ย ในที่สุด ถึงเวลากินแล้ว อืม อร่อยจัง นั่นอะไรอะ ของอร่อย มือแสนอร่อยเวอร์เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเออขอฉันผ่านหน่อย แปลกจัง ในที่สุด ฉันก็ได้อยู่คนเดียว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ มือนิสัยดี เก่งมาก ส่วนฉันจะกินต่อ วิเศษไปเลย เออ หยุด ฉันต้องสแกนเธอก่อน ทุกอย่างเรียบร้อยดีเข้าไปได้แล้ว ขอบคุณค่ะ เอาละเรามีอะไรตรงนี้ นี่เราไม่อนุญาตนะเอามาให้ฉันฉันจะไม่อนุโลมห้ามเอาขนมเข้าไป เด็ดขาด
Hmm.
ฮะอย่างนั้นเหรอฮะหยุดกรี๊ดเธอขอร้องเอานี่ขนมของเธอ ไม่พอหนูอยากได้ขนมเพิ่ม
Come on!
อะไรไม่ได้ไม่ได้ อย่างนั้นเหรอ พอแล้วพอพอหยุดหยุดเอาไปเลย เขายังเชื่อหน่อย เข้าไป โอ้สวัสดีค่ะ อุ๊ยเออเออทำไงดีอะโอ้ไอเดีย นี่ค่ะตัว เราห้ามเอาขนมเข้าไปนะ อย่างนั้นเหรอฮะฮะฮะฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือแล้ว ความช่วยเหลือความช่วยเหลือ พอกันที และทีนี้เด็กๆก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกัน และฉันจะไม่ให้พวกเธอเข้ามาอีกแล้ว นี่มาโก้แบ่งขนมให้ฉันด้วยได้ไหม
Hmm.
นี่ค่ะ โอ้แบ่งฉันด้วยสิ ได้ค่ะ โอ้พระเจ้าอร่อยจุง จริงด้วยป๊อกกี้แสนอร่อยสุดยอดไปเลย วิเศษ ให้ตายเถอะ เธอทำขนมหกเลยเก็บเดี๋ยวนี้ ก็ได้ ใช่ใช่ฉันมีแผนอันชาญฉลาดฉันพาเพื่อนๆมาด้วย และพวกเขาอยากมาเล่นที่นี่มากๆฉันจะปล่อยพวกแกออกไป ไปเดินเล่นเลย เฮ้ยทุกคนฟังทางนี้นะมีแมลงรบกวน อะไรอ่ะฮะเอามันออกไปนะน่ากลัวแย่ที่สุดเลย พวกมันจะกินฉันนะทุกคนหยุดก่อน ฉันมีน้ำยา เรามาทำความสะอาดที่นี่ทุกจุดกัน หยุดอยู่กับที่อย่าไปไหน เอาล่ะขอผ่านไปด้วย
Okay.
เราต้องกำจัดทุกซอกทุกมุม เอาล่ะ เรียบร้อย ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ต่อไปแล้ว เยี่ยมมาก
Yes!
ได้ผล พอไม่มีหน้ากากก็หายใจโล่งจัง และเราก็มีของอร่อยมากมาย มาเริ่มจากมันฝรั่งทอดกันเถอะ เราไม่ต้องการถุงมือแล้ว ใช่ใครฉลาดที่สุดล่ะ แน่นอนฉันเอง เฮ้ย ดูเหมือนมันจะจบแล้ว
Oh, man!
ฉันแน่ใจว่าตั๋วต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง โอ้นี่ไง โอ้พระเจ้า ไงคนหล่ออยากรู้จักกันไหม
Hmm.
โอ้หวัดดี เฮ้ย นี่ค่ะตัวของฉัน ขนมฉันก็ต้องเก็บไว้ ขอโทษ โอ้ได้ไงกัน
Oh.
แล้วถ้าเรามาเป็นเพื่อนกันล่ะ เออไม่
Hey!
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉันมีบางอย่างที่นายต้องสนใจแน่แน่แบงค์เทาๆนะโอ้ฉันชอบนะก็ได้ก็ได้ ฉันจะให้เอาขนมเข้าไป นี่เอาไปสิ อะไรอะ นี่ไงกันคนน่าไม่อายเก็บเองเถอะ ผีทะเล
Man!
ฮะ
Aw, oh, forget it.
อืม ทำยังไงดีนะโอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ก่อนอื่นต้องแปลงโฉม เราต้องการหมวกและกระเป๋าเป้ใบใหญ่ เยี่ยมมากทีนี้ฉันเป็นชาวประมงแล้ว ตัวล่ะ สักครู่สักครู่อยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงเอาไปสิ ดีมากเข้าไปได้แล้ว หลอกง่ายจริงๆซื่อบื้อ ฉันเจอเธอแล้ว หวัดดี ไง รูปหล่อมองอะไรเหรอ ส่งจู๊บ โอ้ คนสวย มาจูบสิเฮ้ย ออกไปนะ อุ้ยน่าอายจัง ฉันต้องแก้ไขสถานการณ์ด่วน โอ้ ตกได้แล้ว อะไรกันเนี่ยนายทำได้ไงอะขนมแสนอร่อยของฉันขอบคุณนะวิเศษไปเลย ฟังนะช่วยตกน้ำอัดลมให้ด้วยได้ไหม ได้เลยมาลองกันอีกครั้ง แป๊บนะ เดี๋ยวฉันโทรกลับ มีคนก่อเรื่องอีกแล้ว ฉันคิดว่าฉันจับอะไรใหญ่ๆได้อย่าเพิ่งตกใจนะต้องออกแรงสักหน่อยโอ๊ยดูทางนั้นสิ เออ ทุกคนฟังทางนี้ฟังทางนี้เราต้องการกำลังเสริมมีผู้ฝ่าฝืนกฎ โอ้ยปล่อยฉันนะ เอาของไปด้วย เออนี่ค่ะตั๋ว อย่างเร็วไปมีบางอย่างแปลกๆเธอหลอกฉันไม่ได้หรอกเราต้องตรวจสอบทุกอย่าง ไหน นั่นไงนั่นไงฉันรู้อยู่แล้วเธอกำลังฝ่าฝืนกฎ ไม่นะของโปรดของฉัน ไม่อนุญาตให้เข้าไปออกไปได้แล้ว แล้วฉันทำยังไงดีอะนึกออกแล้ว เอามาร์ชเมลโล่ของเราออกมา และเราต้องใช้ไม้ยาวๆแล้วก็แหลมด้วย เสียบมาร์ชเมลโล่ทีละชิ้น จนกระทั่งเราได้กระดูกแบบนี้ และจากนั้นก็ซ่อนกระดูกไว้ข้างในเสื้อ ยามจะได้ไม่จับได้เจ๋ง นี่พวก เอาตั๋วไปสิ เธอดูน่าสงสัยนะ ขอลองเช็คดูก่อน อืม แปลกจังเลย เธอมีกระดูกสองชิ้นเหรอ เออช่างเธอเข้าไปสิ เข้าไปได้แล้ว เหลือเชื่อไปเลย โอ้ สวัสดีครับ ต้องให้พูดซ้ำๆกี่ครั้งเนี่ย ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามาในโรงหนัง เข้าใจไหม ห้ามเด็ดขาด ขอโทษ โอ้ ทุกคนทางนี้ หลีกทางหน่อยคนแก่จะเดิน โอ้ย หลีกทางหน่อยเด็กน้อยให้ย่าก่อน อะไรเนี่ยคุณย่าหยุดก่อน จะไปไหน ห้ามเอาพายเข้าไปนะ โอ้หลานชายไม่ควรทำแบบนั้นเลยนะหลานชาย เอานี่ไปเลย หลีกทางให้หน่อย โอ้เธอทำของหายนะเนี่ย อย่าทำอะไรเนี่ยน่าอายเป็นบ้าเลย ไปกันเถอะ ทางโล่งแล้ว เอาของไปกินด้วย โอ้สาวๆนั่งตามสบายเลย ดีจังไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว และยามสุดโหดจะไม่มายุ่งกับเราอีกต่อไป ทั้งอร่อยแล้วก็สนุกด้วย โอ้โหหนังสุดยอดไปเลย เจ๋ง